นี่ใส่บ่หลายค่ะพี่น้องคะใส่นิดเดียว สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาจากมื้อนี้พามากินปลาดุกต้มน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องมื้อนี้เห็นมาแบบเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะพี่น้องคะมันจังกินง่ายเนาะนี่หอมๆค่ะต้มใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้องแบบบานๆเฮานี่ล่ะ ป๊าดพุ่นนะต้มใส่ผักกระแยงหอมๆค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะแซ่บๆนำกันก่อนสิไปกินใส่บักพริกกันค่ะน้อยนึง นี่ใส่บ่หลายค่ะพี่น้องคะใส่นิดเดียว อืมพอ อันนี้แจ่วเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอาไว้จ้ำจ้ะผักก็จะมีผักชีลาวผักสลัดต้นหอมค่ะพี่น้องแล้วก็มีมะเขือน้อยๆนึงแล้วมื้อนี้ได้อันดอกกระเจียวสีอันแบบนี้มาค่ะพี่น้องมีผักแพรวมาจ้ะแซ่บๆนำกันกินกับข้าวเหนียวคือเก่านั่นล่ะเฮาสายข้าวเหนียวเนาะ มาเด้อจ้าเด้อแนวกินอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จกเลยมื้อนี้มาผู้เดียวคือเก่า มาจ้ะกินเลย อืม ครับนัวครับ เอามาแบบเป็นตอนจ้ะมันนี่ ตอนแบบใหญ่ๆ อืม แซ่บ อืม อืมเนื้อพี่น้อง เหลืองดีคัก มาเดี๋ยวจะเด้อผู้ใดอยาก กินนำกันแซ่บๆ อารมณ์ก็จังกินป่นปลานะจ๊ะพี่น้อง หอมๆคล้ายๆกัน เหลืองดีคักจ้ะ ทุบหอมแดงกระเทียม ข่าใส่หอม ใส่ผักกระเนียงนา บ่คาวเลย มีแต่ข้าวเดียวเบิด <laughs> มันดีคักจ้ะปลาดุก อากาศร้อนคือเก่าจ้ะทางบ้านหนูกะ แนะนำทุกคนว่าช่วงนี้กะ อย่าออกไปเฮ็ดกิจกรรมที่มันกลางแจ้งค่ะพี่น้องเพราะว่ามันร้อนโพดเดี๋ยวร่างกายมันสิช็อตเด้ ฝนบ่ตกแต่ร้อน ดีที่ยังมีลมเนี่ย มันเพิ่นแหม่ พุงเพิ่นสิมีกลางหลายแน่เนาะ ปลา นัว ลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ เหลืองๆ ผู้ใดกินก็ระวังก้างเด้อ เมนูนี้ก้างสิหลายนะ เบิ่ง งามดีเนาะพี่น้อง เนื้อปลาแม่ จ้ำลงไป ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อ กินผู้เดียวค่ะ แดดไล่มาแล้วบัดนี้ เริ่มส่องแล้ว เมื่อวานไปซื้อของค่ะพี่น้อง ฮ้อนแฮงค่ะขนาดเมื่อวานน่ะ อืม ซดอีกจักบาทก่อน ซดจนน้ำสิหมดพู้นแล้ว อืมพี่น้องจ้าเอาละจ้ะอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะเมนู ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องแซ่บคักขนาดค่ะเฮ็ดเองแซ่บๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็กินถ้าเกิดว่ากินเสียงดังกินจ๊อบแจ๊บกินบ่สุภาพแน่ก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะเฮากินผู้เดียวเนาะเอาละค่ะพี่น้องอิ่มแล้วค่ะบัดนี้ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องท่านใดเนาะที่เพิ่นให้เกียรติติดตามรับชมบ่ว่าทางไกลทางไกลค่ะพี่น้องนั่นละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ